กันเดี๋ยวหล่น กันน่ากลัว ดูกันดิ กันเดี๋ยวมันหล่น กาแฟหกอะไร โคตรทุเรศช่วยด้วยช่วยด้วย
เออจะไม่ได้เซ็ตใช่ป่ะ
วิ่งเหนื่อยมากนะคะ มีบอดี้การ์ดเคลียร์ทาง เคลียร์ทางแล้วมีคนรถส่วนตัว อาจารย์หนูเหนื่อย โอ้โหสบายมากๆนะคะ
ชอบเลยครับ
คนเคลียร์ทาง อุ้ยตาย โอ้โห
รับไปดีครับ
สุดยอดเลยอ่ะ นี่คือกองของพี่ยอดเลิกชัยนะคะ แล้วนี้ที่จะดูแลได้ขนาดนี้ระลึกเท่านั้นเลยค่ะ คุณยอดเท่านั้นเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
두지 않을 거야.